สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัทมีรถสวยๆ เข้าใหม่หนึ่งคันนะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยนะคะ ใช้งาน สอง ระบบ ติดแก๊สเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ ลูกค้า สี่ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หรือว่าลูกค้าต้องการผ่อนนานๆนะคะ ผ่อนยาว เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ยอยู่เพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดออกได้ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ได้เป็นโฉมเมเนเชนเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเทาดำนะ เป็นอีกหนึ่งสีที่หายากนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย ป้ายทะเบียนนะคะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะ เจ็ดกไก่สบฤษี สี่ห้าศูนย์หก กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย มีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นรถสีเทาดำสีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าสีนี้หาค่อนข้างยากนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆนะอ่ารอยซีลเดิมๆ หัวน็อตกลมๆ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ารอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ มีกุญแจสำรองพร้อมเลยนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมารอบคันสภาพสวยเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้าอาจจะมีคราบฝุ่นคราบเลอะเทอะบ้างเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ พันสามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้งาน สอง ระบบนะคะ โหมด ซี เอ็น จี นะคะ เป็นตัวก๊าซโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าปลอดภัยได้มาตรฐานลงเล่มเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะ ฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีร่องรอยขลายยันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะลบให้เท่าที่ลบได้นะคะ ลูกค้า เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะอาจจะมีช้ำรอยฉีกรอยขาดบ้างเนาะก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทางร้านดูแลเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ ลูกค้าเน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักกันก่อนนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้เก็บงานใด ๆ เลยนะคะ อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะลูกค้าการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหรือว่ารอยบุบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ เบาะด้านหลังก็ไม่มีช้ำเลยนะคะ บอดี้กว้างๆนะคะ นั่งกันสบายๆ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมเลยด้านหลัง สอง จุดนะคะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ติด ซี เอ็น จี จากโรงงานนะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้นะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ มาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็ยังพอมีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าคันนี้เขาใช้งาน สอง ระบบเนาะเขาติดก๊าซมานะคะ ลูกค้าก๊าซเนี่ยจะอยู่ด้านในเนาะดูบอดี้ด้านล่างกันบ้างนะคะล้ออะไหล่ แม่แรงครบเลยนะคะ เครื่องมือ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยชนจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ ไม่มีชนหนักนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆ ขอบยางนะคะ เดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าบอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคันนี้รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครนะที่สนใจนะคะ หรือว่าต้องการหารถที่ใช้งานสองระบบไปใช้งานนะคะ ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะตัว ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ รับรองว่าปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าอยากผ่อนนานๆ เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เงื่อนไขทุกอย่างเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ คันนี้ได้เป็นรถสีเทาดำ สีสวยๆ หายากอีกหนึ่งคันนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ใช้งาน สอง ระบบนะ น้ำมันบวกก๊าซ ซี เอ็น จี นะคะ เป็นก๊าซที่ติดตั้งมาจากโรงงาน รับรองปลอดภัยได้มาตรฐานลงเล่มเรียบร้อยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ลูกค้า อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ลูกค้าอาจจะมีคราบฝุ่นติดอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวทางเราร้านปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งเนาะให้ดูโครงสร้างก่อนเครื่องยนต์ก่อนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะรถเดิมนะคะ ลูกค้าสีเดิมไม่ใช่รถแท็กซี่ตรวจสอบประวัติได้นะคะคานหน้าเดิมเลยไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ ลูกค้าในส่วนของรอยซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงาน จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางเดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ คันนี้นะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้นะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครที่สนใจนะโทรมาหานัดได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะใช้งาน สอง ระบบสีเทาดำหายากอีกหนึ่งคันนะคะ เข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ หรือว่ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ